ไม่รักฉันเหรอสกอร์เปียน ฮะทำไมไม่รัก สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ในช่วง Mortal Kombat Review นะ เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะมาแนะนำทีมไว้สำหรับเล่น Faction War นะครับ คลิปนี้นะครับ พี่อธิบายตามความเข้าใจของพี่นะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวละครของเรากันเลย โดยตัวละครหลักของเราวันนี้นะครับ ก็คือ Mileena นะสำหรับสกิล passive ของ Mileena นะครับ ถ้าหากเธอโจมตีฝั่งตรงข้ามที่ติดสถานะเลือดไหลนะครับเธอมีโอกาส 25%นะครับที่จะฮิวเลือดตัวเองนะ และถ้าหาก Mileena นะครับติดสถานะเลือดไหลนะเธอจะได้หลอดพลังงาน1หลอดทันทีนะครับ โดยตัวละครที่สามารถเล่นคอมโบกับ Mileena ได้นะครับ มีตามนี้นะ Sun God โคโทคานะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี 30%ให้กับตัวละคร Outworld นะ Rumble Reptile เพิ่มพลังชีวิต 30%นะครับให้กับทีม Outworld นะ Fu Kitana ทำให้ตัวละคร Outworld ทุกตัวนะครับได้1หลอดพลังงานตั้งแต่เริ่มเกมนะ Revenant Mileena ตัวละครในทีมของ Mileena นะครับจะสร้างความเสียหายมากขึ้น 100%นะถ้าหากอีกฝ่ายติดสถานะไฟไหม้พิษหรือว่าเลือดไหลนะครับ Noxious Reptile คิวทีมนะครับเลือดไหลกับพิษนะจะสร้างความเสียหายมากขึ้น 30%นะครับคลาสสิก Mileena หากเธอเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับเธอจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมนะโอเคครับเดี๋ยวส่วนต่อไปนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ talent กันนะครับหรือพรสวรรค์นะสำหรับสายโจมตีนะครับพี่ก็อัพตามนี้นะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกนะครับการโจมตีพื้นฐานของเรานะจะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น 1%นะที่2นะครับถ้า Special Attack นะที่เป็นมินิเกมนะครับจะได้รับโบนัสมากขึ้น 20%นะตัวที่3นะครับก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้น 15%นะครับถ้าหากว่าอีกฝั่งนะครับติดสถานะไฟไหม้พิษหรือเลือดไหลนะตัวที่4นะครับค่า Special Attack ของเรานะครับจะสร้างความเสียหายมากขึ้น 15%นะถ้าอีกฝั่งนะครับติดสถานะไฟไหม้พิษหรือเลือดไหลนะตัวที่5นะครับไฟไหม้พิษและก็เลือดไหลนะครับจะสร้างความเสียหายมากขึ้น 20%นะตัวที่6นะครับมีโอกาสอยู่ 22%นะครับจะส่งความเสียหายจาก Combo Ender ไปให้ทีมฝั่งตรงข้าม 10%นะก็ตัวสุดท้ายครับ Death Mark เวลาที่เราใช้ Combo Ender นะครับโอกาส 25%นะที่ใช้ Death Mark นะครับพี่อัพตัวนี้มานะครับเพราะพี่หมั่นไส้พวกที่มันชอบอัพสายอมตะมานะต่อมานะครับสาย defense หรือสายป้องกันนะจะมีประมาณนี้นะครับตัวแรกนะครับจะมีเลือดเพิ่มขึ้น 10%นะตัวที่2นะครับเรามีโอกาสอยู่ 20%นะครับป้องกันการโจมตีที่เป็นทะลุนะหรือการเจาะนะครับตัวที่3นะครับหากเราป้องกันท่า Special Attack นะเราจะรับความเสียหายน้อยลง 12%นะก็ตัวสุดท้ายครับถ้าหากเราได้รับความเสียหายที่เป็น Critical Damage นะครับเราจะได้หลอดพลังงานเร็วขึ้น 50%นะก็สาย support ครับมีทั้งหมด2ตัวนะตัวแรกนะครับตัวละครที่เราไม่ได้เล่นนะครับจะสร้างพลังงานเร็วขึ้น 10%นะตัวที่2นะครับตัวละครที่ติด tag in นะครับหรือสลับตัวมาเล่นนะจะได้รับการสร้างพลังงานเร็วขึ้น 20%นะครับเป็นเวลา10วินะโอเคครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูที่เกียร์กันเลยเกียร์ใบแรกนะครับเป็นเกียร์ของ Mileena นะเพิ่มอัตราการติด critical 25%นะครับตัวที่2นะครับสกิลเฉพาะตัวละครนะเวลาที่ Mileena ใช้ท่า Special Attack 2นะครับมีโอกาส 50%นะครับที่จะ heal เลือดตัวเอง 50%นะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายครับถ้าหากการเป็นระดับ X นะสร้างความเสียหายมากขึ้น 25%นะครับถ้าหากเป้าหมายติดสถานะเลือดไหลหรือว่าพิษนะส่วนเกียร์ใบต่อมานะครับเป็นเกียร์ที่ทำให้อีกฝั่งติดสถานะเลือดไหลนะครับสำหรับเกียร์ใบนี้นะครับเป็นการ์ดของทาคิดะนะถ้าหากการ์ดใบนี้เป็นระดับ X นะครับเรามีโอกาส 25% นะครับที่ทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามติดสถานะเลือดไหลตั้งแต่เริ่มการแข่งขันนะเกียร์ของโกโร่ก็เหมือนกันครับถ้าหากการ์ดใบนี้เป็นระดับ X นะมีโอกาสที่ 15% นะครับที่จะใช้เลือดไหลกับทีมฝั่งตรงข้ามตั้งแต่เริ่มการแข่งขันนะแล้วก็เกียร์แนะนำนะครับเกียร์ของสกาเลตเรามีโอกาส 15% นะครับที่จะโจมตีทะลุการป้องกันของฝั่งตรงข้ามนะถ้าหากการ์ดใบนี้เป็นระดับ X นะครับเรามีโอกาส 50% นะครับเวลาใช้คอมโบต่อเนื่องจะทำให้อีกฝั่งติดสถานะเลือดไหลนะโอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้จัดเกียร์ไปแล้วนะสำหรับ Mileena นะครับพี่ก็ติดเกียร์ของเธอไปนะชุดเกราะของชาวคานแล้วก็การ์ดเลือดของสกาเลตนะเล็บไทแล้วก็โคโดคานนะครับพี่ก็ติดเกียร์มาตรฐานนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยแมตช์แรกกันเลยสำหรับทีมที่เรามาเจอนะครับก็เป็นทีมที่กำลังดีเลยนะเกนชีนะเกียร์หอคอยหมดเลยส่วนตัวนี้ก็ติดเกียร์ของเชียงซุงนะโอ้แล้วก็มีการ์ดที่พี่อยากได้ด้วยนะการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้มันดีมากเลยทุกคนเวลาที่เราเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมาทำให้เราดูดพลังงานของฝั่งตรงข้ามมาเป็นของตัวมันเองอะตัวนี้นะครับสามารถหาได้ในช่วงหอคอย Horror นะส่วน2ตัวนี้ก็ธรรมดานะ โอ้เกาะน้ำแข็งอะป้องกันได้งั้นเหรอ ตัวนี้เขาตีติดคีพี่นะครับพี่จะได้พลังงานเร็วขึ้นนะถ้าตีติดคีสีเลือดนะ แล้วก็ฝั่งหนึ่งเขามีสกอร์เปียนด้วยนะถ้าเกิดว่าเขาทำให้พี่ติดเลือดไหลนะพี่จะได้พลังงาน1หลอดเลยนะ มันลดหลอดพลังงานค่างั้นเหรอ ก็ตายซะ ฮะรู้เหรออยู่เป็นเหรอจะไม่ใช้หลอดเหรอ นั่นแหละขอ1หลอดเลยแล้วกัน ได้ตอนนี้ได้ท่า3แล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำให้พี่ติดเลือดไหลนะ แล้วก็จบไป1แมตช์นะครับ โอเคครับส่วนต่อไปพี่ก็ได้เปลี่ยนการ์ดตัวละครแล้วนะใช้คีตาน่าแล้วก็ Mileena การ์ดเพชรนะครับเกียร์ที่พี่ใส่ให้นะครับก็เป็นเกียร์ของคีตาน่านะแล้วก็ท่าบูโตเอนดิ้งนะครับของคีตาน่านะแต่ว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดทองนะครับจึงไม่สามารถใช้ท่าปิดฉากได้นะส่วน Mileena นะครับพี่ก็ติดเกียร์บูโตให้เหมือนกันนะทีมฝั่งตรงข้ามนะครับเขาใช้คีตาน่าเหมือนเรานะแล้วก็มีชาวคานด้วยทีมเขาติดคล้ายๆเรานะครับแต่ว่ามีเดมอนแบทนะเดมอนแบทของเขานะครับโจมตีเราก็ต่อเมื่อฝั่งเขาหรือฝั่งเรานะครับใช้ท่า Special Attack นะจากที่โจมตีแล้วนะครับเดมอนแบทจะทำให้ติดสถานะเลือดไหลนะทีมเขาครบเครื่องขนาดนี้นะครับพี่ก็ต้องขอโกงหน่อยละกันโอเคครับตอนนี้นะพี่ก็ได้เปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับเป็นเกียร์ดูดพลังงานนะไอตัวนี้รับรองพลังงานหมดแน่ เริ่มเกมมานะครับ Mileena ของเราก็ดูดพลังงานมาแล้วเรียบร้อย รีบใช้ท่าโจมตีมาสิ เรียบร้อย โอ้ตัวนี้นางเหนียวเนี่ยระดับ X ด้วย งั้นก็ต้อง Mileena ออกมา ตาย โขกหัวตายนะครับ ไม่ให้ใช้ ไม่ให้ใช้ตาย โอ้มันยังเอาจนได้ Mileena ของเราตายเลยนะครับโอ้โหอะไรเนี่ย ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นฮันโซฮาซาชินะตัวที่เสียเปรียบให้กับ Mileena ของเรานะครับ เนื่องจากที่พี่ต้องเอาการ์ดเพชรตัวนี้มาไปแรกนะครับเพราะว่าพี่ต้องการให้ skill Tag In ทำงานนะตัวละครที่เราเล่นนะจะสร้างพลังงานเร็วขึ้นนะครับ ติด Death Mark แล้วนะ เฮ้ยตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย ไม่ตีเรา มันกวนเราให้มันตีรอบเดียวเหรอ เลือดไหลเด้ อ้าวก๊อปปี้เหรอเชียงซุง การ์ดระดับหนึ่งทำอะไรได้เนี่ยฮะ ทำอะไรได้ ตัวนี้อันตรายนะครับเอาไว้เล่นหอคอยได้ดีเลยแหละ ทันยาตัวนี้นะ skill นะครับสามารถปิดการทำงานเกียร์ของฝั่งตรงข้ามได้นะไอตัวเนี้ย ตึ๊ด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  stun ด้วยจ้า เปาะเปาะ โขกหัวไปหนึ่ง เลิฟลี่น่ารักนะ ไม่รักฉันเหรอสกอร์เปียน ฮะทำไมไม่รัก
Your head will adorn my throne.
โอเคครับแล้วรอบนี้นะพี่ก็เปลี่ยนตัวอีกแล้วนะครับพี่ใช้ Mileena ที่เป็นการ์ดคลาสสิกนะก็คือการ์ดทองนะครับสำหรับเกียร์ของ Mileena นะครับพี่ก็ใส่เกียร์ธรรมดาให้นะทีมที่เราเจอกับฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นสกอร์เปียน2ตัวแล้วก็บาราก้า1ตัวนะ ก็สำหรับความคิดพี่นะพี่คิดว่า Mileena คลาสสิกตัวนี้มันเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดนะครับในด้าน damage นะของการ์ดทองอ่ะ เพราะว่าตอนที่พี่เก็บมันมา จำได้ว่ามันเป็นตัวที่แบบมีพลังโจมตีเยอะที่สุดนะในการ์ดทองอ่ะ ตัวนี้เลือดเยอะอยู่เนี่ยต้องทำให้เขาติดเลือดไหลก่อน ปึ๊บเคาน์เตอร์เว้ย หมดหลอดเลย เฮ้ยดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะลืมไปบาราก้าตัวนี้จะใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลได้ก็ต่อเมื่อมันมีทีมเอาเวิลด์เนี่ย โอ้อะไรเนี่ยฮะ พี่เปลี่ยน Tag In นะจะสร้างพลังงานเร็วขึ้นนะครับเป็นเวลา10วินะสร้างพลังงานเร็วขึ้น 20% นะ นี่รีบใช้ท่าเร็ว จะใช้ท่า2ดิโหไม่ไหวเลย ใช้ท่า2ทำไมอยากได้ท่าแรก ขอจิ้มหน่อย หมดเกลี้ยงเลย ปืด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 ขอติดปิดฉากหน่อยปิดฉากปิดฉากปิดฉาก โอ้ไม่ปิดนะครับเสียใจเนี่ยพี่ครับเดี๋ยวส่วนต่อไปนะพี่จะไปพูดถึงตัวละครที่ Mileena ตัดทางได้นะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับสำหรับ skill passive ของ Mileena นะละครตัวไหนนะครับที่ใช้เลือดไหลกับเธอนะจะทำให้เธอได้หลอดพลังงาน1หลอดนะบาราก้านะครับเวลาที่บาราก้าใช้ combo ender นะจะทำให้อีกฝั่งนะครับติดสถานะเลือดไหลนะจะทำให้ Mileena นะครับได้หลอดพลังงานทันทีนะภาย Mileena นะครับจากเริ่มเกมนะครับเธอมีเวลา10วินะจะทำให้อีกฝั่งนะครับติดสถานะเลือดไหลนะนอนครับถ้าเกิดว่าติดสถานะแล้วนะเราจะได้หลอดพลังงานนั่นเองซัสซินคิตาน่านะครับหากเธอนะติด Tag In นะครับหรือการเปลี่ยนตัวละครมาเล่นตัวนี้นะจะใช้การโจมตีเคาน์เตอร์นะครับการโจมตีนั่นเองนะครับจะทำให้อีกฝั่งนะติดสถานะเลือดไหลนะครับเลเวเนน Mileena นะครับแน่นอนนะเหมือนที่เราเล่นกันนะครับหากเปลี่ยน Tag In เอาเธอมาเล่นนะครับจะเรียกโทเค็นบาราก้าออกมาเพื่อโจมตีนะทำให้อีกฝั่งติดสถานะเลือดไหลแล้วก็ stun นะครับโซสกอร์เปียนนะครับ จากการโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ combo ender นะ มีโอกาสติดเลือดไหลหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครบางตัวนะครับที่มี buff ติดสถานะเลือดไหลนะ โอเคครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะ พี่จะมาพูดถึงตัวละครที่ Mileena แพ้ทางนะครับดิโวราร่าง Silver นะครับ ป้องกันการติดสถานะเลือดไหลกับพิษนะ Day of the Dead คิตาน่านะครับ ป้องกันการติดสถานะเลือดไหล100%นะครับ Dark ไรเดนนะครับหากไรเดนนะครับติดสถานะเลือดไหลหรือพิษจะทำให้ฮิวเลือดตัวเองนะ ส่วนต่อไปนะครับ พี่จะพูดถึงตัวละครและก็เกียร์นะ ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับทีม Outworld นะครับ แรกนะครับโรนินคิตาน่านะคิตาน่านะครับจะทำให้เพื่อนร่วมทีมโรนินทุกตัวนะ ความเสียหายมากขึ้น 30%นะครับเวลาที่สู้กับทีม Outworld นะ Undercover Cassie Cage นะครับสร้างความเสียหายมากขึ้น 20%นะครับเวลาที่สู้กับพวก Netherrealm หรือ Outworld นะ ส่วนของเกียร์นะครับก็จะเป็นคาตาน่านะ สร้างความเสียหายให้กับพวก Outworld มากขึ้นนะครับ 35%นะ ก็เกียร์ของเรียวแคงนะครับ สร้างความเสียหายให้กับพวก Outworld มากขึ้น 37%นะครับว่าการ์ดของพี่ยังเป็นแค่ระดับหนึ่งนะ ถ้าหากการ์ดใบนี้เป็นระดับ X นะครับ จะสร้างความเสียหายมากขึ้น 100%นะ ต่อไปนะครับคลาสสิกริวแคงนะคลาสสิกริวแคงไม่รับผลของเลือดไหลนะครับ ถ้าหากคลาสสิกริวแคงติดสถานะเลือดไหลนะ ได้รับการติด critical เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ตัวละครตัวสุดท้ายครับกาเรตนะ แต่สกาเลตนะครับจะไม่รับผลของการติดสถานะเลือดไหลนะ ถ้าหากว่าเธอติดเกียร์เลือดของตัวเองนะครับ ความสามารถเฉพาะเกียร์นะครับกาเลตนะครับจะฮิวเลือด 100%นะ ถ้าเกิดติดสถานะเลือดไหลนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ หวังว่าจะชอบคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับพี่รีวิวผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี้เสียดายเลยนะครับอุตส่าห์อัพสายเดดมาร์กมานะ แต่ว่าทีมที่เราสู้นะครับไม่เจอตัวที่มีอมตะเลยเดี๋ยวรอบหน้านะครับพี่จะทำคลิปรีวิวหอคอยโค้ดวอลนะ อธิบายเกียร์ในหอคอยนะครับละครที่เราต้องเจอแล้วก็ความสามารถของเกียร์นะ ถ้าใครสงสัยอะไรหรือไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาตอบนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะ